สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดนตรีเพิ่มความรู้สึก เรื่องราวในพอดแคสต์จะนำประสบการณ์มาแชร์ให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
Music make you feel better.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์ อี พี ที่หนึ่งของรายการ Music Make You Feel Better ดนตรีเพิ่มความรู้สึกครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ใครบ้างที่รู้สึกว่าคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ตนเองไร้ค่าจากคนรัก พอดแคสต์ของเราวันนี้นะครับ จะพูดถึงเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นรู้สึกไร้ค่า รวมไปถึงพูดถึงการปรับเปลี่ยนมุมมอง ปรับเปลี่ยน mindset ความคิดทัศนคติของเราให้ดีขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ พอเราคุยกันจบนะครับ รายการของเราก็จะเปิดเพลงนะฮะ ให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้อินไปกับรายการของเราไปอย่างจุใจอย่างแน่นอนครับ เหตุผลนะครับที่ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าตนเองไร้ค่าจากคนรัก เกิดจากอะไร เกิดจากพฤติกรรมของคนรักหรือเปล่า เขาไม่สนใจ เขาอย่างนู้นอย่างนี้ เขาแอบนอกใจ หรือเกิดจากตัวเราเอง พฤติกรรมของเรา มันดีพอสำหรับการที่คนคนหนึ่งจะทำหน้าที่แฟนมากพอจริงๆหรือยัง ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ตัวเองก่อน เราจึงจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะครับ จากประสบการณ์จริงๆนะครับ ที่เกิดขึ้นจากคนรอบตัวของผมครับ เป็นเพื่อนๆในกลุ่มนี้เอง เพื่อนถามว่าแฟนที่คบอยู่ไม่ดีเลย แอบคุยกับคนอื่น เพื่อนถามว่า ควรจะเลิกกับแฟนคนนี้ดีไหม เป็นคำถามที่ไม่น่าถามครับ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว เขาไม่ดี เขาแอบไปคุยกับคนอื่น จะให้ผมตอบว่า ควรคบต่อ อันนี้มันก็ไม่ถูกถูกไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องยอมรับความจริง เรียนรู้ที่จะมีสติปัญญา ทุกคนมีสติปัญญาครับ คนที่มาทำร้ายเรา ทำร้ายความรู้สึกเรา เราควรจะทำอะไร เราควรจะเลือกอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะให้คนอื่นนะฮะมาเห็นคุณค่าในตัวเรา เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน เราต้องมีเป้าหมายนะครับ ปรับเปลี่ยน mindset เข้าใจเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดครับ ผมเชื่อนะครับว่าปัญหานะครับ จะเป็นบันไดในการพัฒนาชีวิตของเราให้เรามีชีวิตที่ดีได้ในอนาคตครับ เอาล่ะครับ เราก็พูดมากันมากพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวรายการของเราในวันนี้นะครับ ดนตรีเพิ่มความรู้สึกนะครับ จะนำเสนอบทเพลงนะครับ ที่ทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังเพลง แล้วรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะลาคุณผู้ชมไปกับเพลงเพลงนี้เลยครับ เพลงรักตัวเองจาก Room เธอที่นาย
อยากรู้ว่าเพราะอะไรคนที่น่ารักและก็จริงใจ ต้องเสียน้ำตาให้ใครที่เขาไม่รักและไม่สนใจ รู้ดีว่าเธอรักเขาและยังคงหวังว่าเขาจะเปลี่ยนไปเฝ้ารอมาสักแค่ไหนไม่มีอะไรที่เขาจะเปลี่ยนยังมันคงอดทนเรื่อยมาแต่ไม่มีความหมายกับเขาเลย ให้เขาหมดใจ เขานั้นยิ่งไม่สนใจแม้พยายามทุ่มเทชีวิตให้ไป ให้เขาหมดใจ แต่ไม่รู้ว่าเขาหมดใจ คงถึงเวลาต้องรักตัวเองสักที
ปาดน้ำตาแล้วฟังฉันคนที่เฝ้าดูเธอช้ำเห็นทุกครั้งซ้ำแบบนั้นมันไม่โอเคหากเขาไม่รักเธอควรหยุดพักทุ่มเทมาแค่ไหนเธอก็โดนเทเพราะเธอควรเจอคนที่ดีกว่าเพราะเธอเป็นคนที่มีค่าแค่เธอเก็บเอาหัวใจขึ้นมากลับมาเพื่อรักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใครอยากจะรักรักไปแต่ต้องรักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใคร
รักใคร
รักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใคร รักไปแต่ต้องรักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใคร รักไปแต่ต้องรักตัวเอง
ให้เขาหมดใจ เขานั้นยิ่งไม่สนใจและพยายามทุ่มเทชีวิตให้ไป ให้เขาหมดใจ แต่ไม่รู้ว่าเขาหมดใจ คงถึงเวลาต้องรักตัวเองสักที
แค่เธอเก็บเอาหัวใจขึ้นมามาเพื่อรักตัวเอง Yeah, yeah. Oh, mm.
Hey เธออยากจะรักใคร รักไปแต่ต้องรักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใคร รักไปแต่ต้องรักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใคร
รักใคร
รักไปแต่ต้องรักตัวเอง Hey เธออยากจะรักใคร รักไปแต่ต้องรักตัวเอง
ให้เขาหมดใจ เขานั้นยิ่งไม่สนใจและพยายามทุ่มเทชีวิตให้ไป ให้เขาหมดใจ แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่เหลือใจ คงถึงเวลาต้องรัก คงถึงเวลาต้องรัก คงถึงเวลาต้องรักตัวเองสักที